นั่งตุ้มสิไปน้ำผัวบลาหมื่นไปอยู่เฮือนเงาเนาะบบย่านบ่แบบย่างท่องใหญ่เนาะบบย่านบ่ย่างค่อยๆฮะมันว่าย่านค่อยๆย่างอนะโอ้ค่อยๆย่างโดยได้ย่างไหวย่างค่อยๆย่างค่อยๆโดยผัวแบกได้บ่แบกได้บ่แบกเมียได้บ่อองเมียเป็นบ่แพะยช่บ่อตะกรังอุ้มเมียแพะบ่อุ้มแบบนี้แพะบ่ บ่ฮะไม่แพ้ดอกบ่แพ้เอาบ่แพรนได้ได้บัดชั่วโมงเมียเจ็บท้องเจ็บยางในย่างบ่ได้เด้แต่เจ้าได้อุ้มแหละโอ้ย่างบ่ได้แกโรูปนะ ตู้บะนี่อือโอ้ได้เกือบงามเลยไปมือเฮือนเจ้าบะนี่อ่าถ้าเป็นน้องเอ้ผ่าเพื่อไปกินเพลย์ก็เปียกอิ่มบ่กกวางอิ่มอิ่มคักเนาะอือเอ้าเปิดได้เลยเนาะประตูเฮือนจ้ะนี่นี่เปิดแบบนี้เปิดนี่เนี่ได้เกือบไหม่พีน้องเอ้วิลีพาไปซื้อเกือบไหม น้องตุ่มกินข้าวเปียกจนเบิดถ้วยบักไงน้องมัดเฉยเนาะเด้ออถือใจน้องตุ่มแหละกินข้าวเปียกบดถ้่วใหญ่นึงพี่น้องเลยเอาปัดพัดพัดคือชิเย็นยุคนี้ต้นไม้มันห่มมาทางนี้เนาะเย็นคันช่วงแรงๆมากไปๆแบบต้นไม้มันจะห่มทางนี้พี่น้องเลยห่มคอยๆมาทางนี้ย่างกันน่อน้องตุ่มน้ำเย็นยัางเย็นมันยังเย็นอยู่วะเอ้ยเพินกินได้กินน้ำเย็นได้พี่น้องเลยมาเนี่ มาไปไปทายป่อมันจะไปทายเออไปนักตุ่มกินอิม่มเลยพี่น้องเอ้ยเนาะกินอิม่มเลาะไปบัดนี้นี่จะผัวคนอยู่กวางนั่งแม่นั่งในก็ได้น,นั่งอยู่างนี้เลยป่ะปอ่นั่งในอะ่ะอาตะกลุก๊บหม่อน้อน้องกวางมวนบ่อเด้ไปออกไปนอกมวนมวนเนาะ ดเ,เดียจะเจ้าเดไปเห็นแบบอีย่งหลายๆอย่างเนาะเดี๋ยนั่นแหละเออบ่ค่อยได้พาเมียไปเนาะยอเนาะเดีอยู่แต่เฮือนเมื่อวานได้แต่งตัวล่อพร้พอมได้พี่นอ้องเอ้น้องกวางค <c oughs> ักไดแ้แต่งตัวลออกก่อพร้อมแสบคักมันบ่ห่านเขาแส<ช>บคักอะไรไอ,กอร้ก็คักอะไรนะคักเอิ่มกัเอิมเด่นอยกันง่ายมืดบ่บจะกินไนง<ม>ยืนในถ้วยอมืดบ่จะกินยังยังยังในหนึ่งยังในหนึ่งเดี๋ให้มันละ กินโมบวัดช้ำม,ม,มีแต่บะนี้มืดในเช็ยดยังก็มีอะไรเช็ดยังกินตอนแรงกินไข่กินไข่กินแต่ไข่ยิ่งโมบัตอยู่บับไข่นะนั่งไข่นั่างลายบ่กับมัดมัดแม่กินยังแต่ไขย่ยังอือยังไม่ไข่ไก่โดยอือไข่ไก่ที่เอฟซีพันฝากเงินซื้อให้เพิ่นนอะไรเพี่น้องเลยหงกวางหางมื่ออื่นนี่ก็ไปให้อีกมันบ่ ประมาณจกมุ่งจะมาอมื่อกับ่ก็ซ้ำเก้าเนี่ยบ่โดยชี้แล้วเ่าให้เจ้าให้เอือยคอยพาคอยไปให้คอยแล้วเอาให้เจอแล้วเล่แล้วให้เอือยบ่ตัวนี้โดยเออเห็ดน้ำกันกับเอือยบ่บ่หาพาพห้มันใหายแใ้ห้มันโดยแต่ว่าไปทางซอยกันชื่อโดยไปซอยกันอือซอยกันเทดโดยห้มันแล้วไหวซอยกันอือ แล้วน้องกวางอันาอเจ้าจนี่สีกลับไปเอาแม่วันหน้าขึ้นได้พังเบาเนาะเราบอกเจ้าอยู่บ่บอกมันบอกใครมัน <laughs> มันบอก่อยบอ่กเราบอกพ่อเจ้าได้ธรรมดาเนาะไปเบาความหมมันบอกหรือว่าเขาไปเองแต่เขาเลยบ่เขาไปเองเลยเอ๋าโบกเกยลก็พ่อเจ้าบ่าบคนละพ่อกันมันบ่แต่ว่าแม่เดียวกันแม่เดียวกันเออคนละพ่อเนาะ พ่อเล่ากันย er ั่งบ um ่พ um ่อพุณย์ยั่งบ่พอไห่พ่อพ่อของพ่อของพ่อันหน้ายั่งบ่หรือว่าจะเสียแล้วเสียแล้วแม่เล่ากันเสียแล้วโดยนั่นและน้องกวางในคนสุดท้ายน้องขย้อนนาองโดยอืมคืออยงนี้เมี่ยเจ้าไก่สะออกลูกก็ได้อกวางเอ้ย ได้เกมนั่นเกมนี้ว่ายังพระท่านมีอย่างจักอย่างเลยน้องกวงพี่น้องเอ้ยเ mm. พิ่นยังพระท่านได้อย่างเลยเอย้น้องปุ้งมาแล้วได้น้องปุ้งอิ่มบ่อิ่มคักย่างจมบ่ได้ไปคือไปนั่งเทิงขุนเจ้าอีหล่ะคักเพิ่นได้ไปเที่ยวในเมืองพี่น้องเอ้ยเนาะไปกับผัวเพิ่นไปเที่ยวในเมือง สองพ่อเมียคนนี้มาช่วยืม,มตุ้มอยู่พี่กะสบายกว็อยู่บ้านเจา้าบอหรือว่ายุบ้านเจ้าสบายกว่านี้นังไปบ้าชิบิลเมย์เอ็นมันช่วยเลิศน,นะอยู่ใส้มวนกว่ากันอยู่บ้านเจ้าก็อยู่พี่และรอเล่น นีลื่นฮะไปเทวมวนอยู่บ้านมันบ่ได้มวนนะเออยู่ละบ้านเรา่มวนโดยนะบอกแบบค้หมายว่าอยู่บ้านผัวเจ้านี่นะบ้านผัวเจ้าตัวเนี้ยกับกับบ้านเจ้าเองนะเจ้ามาอยู่นี่ตัวใดมวนกว่ากันบลัฟีลมากฟฟลคือแหละรวนลื่นเออบ้านมันบ้านเราโดยมันบรามวนเออบ้านเรามวนกว่า หมูมหลายจีนเนาะหมูหลายูลายลหลยเอาสิเป็นยังเดี๋ยวคิวต่อไปนี่ครับลองลองไปเล่นเบืองบ้านจะเปน็นยังนอก้องตุ้มลองลองไปเล่นเบืองบ้านจน้นอกไปเลยวิลงมวยไปได้บ่ได้บ่มันมากแล้วไปไปเรียนในบ้านมันโอ้หมูเจ้าลา,ลายบ่ลายหละหมูมัขนข้นเทาไปเล่นกับไปเล่นลองเบื้องล้วกับตอน ประมาณค้ำๆกับกับมาเนาะเออผ้าเจ้าไปหาพ่อหาแม่เจ้าแน่ดิไอ,อ้ก็อยากเห็นคือกันเพื่อนเจ้าอยู่พุ่นอนะ่ะอยู่แบบไดฮนะเออคือสบายก็อยู่นี่บ่ะนะอยากขู้คือกันเป็นหนอเนาะทางพิลี่กันโอ้กินอิ่มคักและเฮาเมาื่อนี้จนอยากนอนอะไรกะนพ <c oughs> ิลี่กับผ้านองมากกโอ้เป็นหนอเนาะระวังทางกับคอยับครั้งแน่ได้รดนะขี้แห้งบ่ได้ดิเ <c oughs> มียเจ้าแล้วยันแล้วเจ็บท้องอืม ยาพันเจ็บทองยาพันแบบกระแทกนั่นแหละไอ้ข้อยไม้บอกขนาดค้อยแร่นายชำนันได้ขนาดแห้งนายชำนานได้บินเลยเอายอกพี่น้องเลยเนาะกระคอยไปคอยมาเพราะว่าไปไปกับคนท่องแน่พี่น้องเลยพันจุมวลไอ้ออกเมื่อนี่เจ้าสีพากันเห็ดยางต่อกระจุมวลออกเมื่อนี่นอนบอกเออสีพากันนอนพี่น้องเลยเนาะโบม่มีเวียกระนเอาไมีเวียกระนทางทางให้ใช่เนาะเออเจ้าซานนั่ะเป็นบอกแบบพ่อเจ้าน่ะบ่เป็น สาบรบ่เป็นบ่เป็นมันต้องในเฮียนข้างในเนาะอ้อเด้อเป็นสารบมเป็นสาร,รเด้อถือใจยุบเกือบไอเอามาให้มือนี่คนเบิดนะถึอเออสีอยังว่ะคอยก็ยังบุกหัวเจ้ามาเบิ้องด้วยไอยังเบิ้งบุกขัดทำเกิดคนเบิดนะมันเป็นสีอย่างไอยังบุเบดดบข้่อย้ำเลยนะสีตัวนี้สีขาวได้ดโอ้พี่น้องเลย <laughs> ขักและสีขาวเกือบขีบก็ได้สีดำเนาะได้เกือบขีบคู่นึงได้เกือบคนเบิดคู่นึงพี่น้องเลยเนาะ ทางเิลนลิกอ็อาศัยเงินที่ผู้ใหญ่เจ้บุญเอฟซีเป็นหายขาน้ำมุนน้ำมันซื้อกินนั่นแหละมิลีก่ก็เอามาซื้อนัอนเซนี่ให้น,อน้องบางเถื่อกอ็ซื้อน้ำมันซื้อกินในทีมงานเองพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ้ยอยากนอนนะแม่ม่านอยากนอนแล้วพี่น้องเอ้ยเอองาวนอนแล้วกินข้าวเปียกโถบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยกินจนเอมอยากนอนอยากนอนนะป่านนีเ้เดี๋ยวจะน้อยยืนเวากันอีกประมาณสองนาทีเลยเออคันกินแล้วแล้วก็นอนนอนนี่ก็นอนฮอตตอนแรกผมบอกรลยว่านอนนอนมืออื่นเช้าเลย ตอนแรกตอนแรกก็ตื้นตื่นแล้วก็นอนอีกเออนอนละตื่นมากแล้วก็ตื่นมากแล้วก็ไปให้เลยมืออื่นนะต้องตุ่มสิไปน้ำผัวบลาหมื่นไปอยู่เพื่อนเงาเนาะบรานบ่แบบยางทองใหญ่หรือบราณบ่อยางค่อยห้ามันว่ายานค่อยคยยาง่ะโอ้ค่อยๆ่ยาง้วยได้ยางไหวยางค่อยค่อยยางค่อยค่อย หัวแบกได้บ่แบกได้บ่แบกเมียได้บ่อองเมียเป็นบ่แพ้ยังบ่อากรางอุ้มเมียแพ้บ่อุ้มแบบนี้แพ้บ่บ่ฮะไม่แพ้ดอกบ่แพ้เอาบ่แพ้ได้ได้บัดชั่วโมงเมียเจ็บท้องเจ็บยางในย่างบ่ได้เด้แตเจ้าได้อุ้มแหละโอ้ย่างบ่ได้แฮะอุ้มละอุ้มบ่เดี๋ยวเผลนจากนอนดช่วยเพลินจากนอดนะเพนน้องเอ้ กินอีมหลายโพดนั่นแหละถวยบักไงนึงกินจนเบิดน้องปุ๋งกะ <c oughs> เออเ,าเอาก็สักาเดี๋ยวมืออื่นไอ้เจังสิเข่ามาหาไม่เด้อยเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อไปจะสิมาหาไม่พี่น้นนอยเนาะเออเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้วิริกาสิสิได้กลับก่อนเลยเบิ่งเจ้าเจ้าคือนางตายย้อนลงย้อนลงเลยน้องปุ๋งกะเพิ่นอยากนอนพี่น้องเออเอ็ดเสือบลงเสือบลงเลยเขาเก็บลรถเล็กอยู่บริแถวบ้านนี่ใช่ เขาแดกได้เหเขาเก็บดีไรอยู่บ่จักเลยเขาไม่ได้เหมือเดิมเขาเขียบได้ได้เลยแมันยังน้อยยังน้อยโดยมันไม่ได้หลายเออเอาข้าศึกเดียวอ่าเป็นนี้พี่นาเดี๋ยวจังเจอกันใหม่พี่น้องสฉลองแคืนนี้วิลลี่กันสิกราฟก่อนเดินลองลาเด้อสบายดีเอฟซีนะสบายดี